สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel <laughs> เด็กน้อยไปโรงเรียนเหมือนแล้วแม่ซิมอนเจ็บคอหลายๆแม่ซิมอนก็เลยจะมาสังหารโหดพี่น้องสังหารโหดเจ็บอันหลอดคออันไอคลอกแครก กลางคืนนอนก็บ่ได้พี่น้องไอดีดีๆผู้ใดที่ว่า เจ็บคอไอคือยังแม่ซิมอนเนาะหาวิธีแนวใดที่จะเฮ็ดให้ อันเซาไอจักเที่ย มาเบิ่งแม่ซิมอนเฮ็ดพี่น้อง บักนาวกับพริกเกลือ หน่วยอัน หมากกระโทกโลก คนอีสานเอิ้นหน่วยหมากกระโทกโลกพี่น้อง แต่ว่าคนไทยก็สิเอิ้นไอ้ เสาวรส แม่ซิมอนสิมากินส้มอ่างหน้า <laughs> เจ็บคอพี่น้อง กินบักนาวนี่แหละ คันคอไอคอกแคกแคกกลางคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอนจักเที่ย ผู้ใดเจ็บคอมาเด้อพี่น้อง เจ็บคอไอดุ บ่ได้หลับบ่ได้นอนคือยังแม่ซิมอน มาสังหารโหดกับบักนาวนี่ หั่นบักนาวสดๆกินทั้งเปลือกเลยพี่น้อง หั่นชิ้นใหญ่ๆเลย เจ็บหลอดคอคัก บ่มีวิธีใดที่จะเฮ็ดให้เซาไอจักเที่ย แม่ซิมอน ใส่สูตรนี้พี่น้อง กินบักนาวทั้งเปลือก คนที่มักกินส้มก็สิว่าบ่ส้มปานใดพี่น้อง แม่ซิมอนมักกินส้ม มักกินของเปรี้ยว คำสุดท้าย พอแล้วพี่น้อง พริกเกลือเหลือ หั่นสับปะรด เสาวรส เอาเสาวรสใส่ไปเลยพี่น้อง พริกเกลือเหลือหน่อยหนึ่งก็เสาวรสโรยใส่เลย เจ็บคอดีนัก แม่ซิมอนหาวิธีแนวใดแนวใดหลอดคอกับไอครอกแครก ก็เลยบ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆ เฮ็ดให้เซาไอ บอกแม่ซิมอนแหน่เด้อ แม่ซิมอนไอทรมาน กลางคืนนอนก็บ่ได้ เสาวรส แนวกินง่ายๆ อีกหน่วยหนึ่ง อันนี้คืออาหารเช้าแม่ซิมอน โอ๊ย กล้องก็สั่น <laughs> กล้องสั่นพี่น้อง เสาวรสเป็นวิตามินซีดีต่อสุขภาพ คือจั่งบักนาวอะพี่น้อง ใส่แล้ว ใส่พริกเกลือหน่อยหนึ่ง คนตะลงตะเลง พี่น้อง กินบักส้มอ้างหน้า เจ็บหลอดคอหลาย อยากยกถ้วยซดเลยนะพี่น้อง <laughs> กลืนง่าย คิดว่าเป็นบักข้อ ผู้ใดบ่เคยกินนั่น เสาวรสลองนะพี่น้อง แซ่บๆ ถึงจะเม็ดหลายก็ซ่าง แต่ว่ากลืนง่าย คลิปกินส้มแม่ซิมอน <laughs> รสชาติเสาวรสจะเปรี้ยวหวานๆ คนที่มักกินของส้มก็อาจสิมักก็ได้พี่น้อง แม่ซิมอนก็มักกิน ดีต่อสุขภาพพร้อม เมื่อพี่น้อง ซองวะ ซองวะ คลิปวิดีโออันกินส้มอ่างหน้าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณสุผู้สุคนที่เสียสละเข้ามารับชม ให้กำลังใจแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ซิมอน เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซิมอนแหน่เด้อจ้า อากาศหนาวๆ ดูแลสุขภาพสุผู้สุคนเด้อจ้า โรคภัยไข้เจ็บมากับหน้าหนาวพี่น้อง แม่ซิมอนไข้เป็นอาทิตย์แล้ว ไข้เป็นอาทิตย์แล้ว เจ็บคอมาจะเข้า 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง ไอก็บ่แม่นว่าไอเรื้อรังเด้พี่น้อง ไอตามฤดูสภาพหลอดคอ <laughs> บ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้า ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย